เพราะว่ารถคันนี้คุณเก่งซื้อเพื่อง้อเมีย
อ่ะฮะ ใช่ครับง้อเมีย
ไปทำผิดอะไรมา
ไปเล้ามา
<laughs> ถามหน่อย
ครับ
ไอ้ตรงนั้นสักไหมคะ
สักครับ
โอ้ย
<laughs>
มันบวมไหม
บวมครับ
โอ้โห แค่นึกถึงก็
<laughs>
ไม่ดีมา แล้ววันนี้ก็กลับตัวกลับใจแล้ว
ใช่ฮะ <laughs> โอ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยฮะ
เซอร์ไพรส์ค่ะนี่นะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะอันนี้คือ
อ้าวคุณเก่งมอบให้ภรรยานะคะ
ครับผมครับ
เพราะว่าเขาเรียกว่าทำความผิดเอาไว้อ่ะง้อเมียแล้วคุกเข่าขอแต่งงาน
22เชิญพี่เอ๋ด้วยนะครับ
โอเควัน
22พฤศจิกครับ 22 ใช่ครับ
จริงเหรอแต่งจริงเหรอ
ใช่ครับแต่งที่ สวัสดีครับผมเก่งลายพรางครับวันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมาอยู่ที่ช่องคุณเอ๋นะครับวันนี้มาซื้อรถที่ศูนย์คุณเอ๋ง้อเมีย
<laughs>
ใครที่ติดตามอยู่น่าจะรู้นะว่าเมียหายไปใต้พักใหญ่แล้วนี่เพิ่งจะกลับมา แล้วกลับมาพร้อมกับรถคันนี้นะครับที่ออกที่ศูนย์คุณเอ๋นะครับเป็นAlphardสีดำแต่ว่าไปรับสติ๊กเกอร์ใหม่เป็นลายพรางสวยมากๆถูกใจมากๆแล้วบอกได้เลยว่าตอนนี้ใครที่จะหารถAlphardนะหายากมากๆแต่ที่ศูนย์คุณเอ๋มีครับ
ค่ะ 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 มีเป็นกองทัพเลยค่ะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งฮะ
ดีค่ะคุณเก่งและก็น้องจอยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเป็นการส่งมอบนะคะรถAlphardนะคะให้กับคุณเก่งลายพรางและน้องจอยเพราะว่ารถคันนี้คุณเก่งซื้อเพื่อง้อเมีย
ครับ ครับ อ่ะฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ซื้อเพื่อง้อเมียแล้วก็ซื้อเพื่อลูกฮะ
ซื้อเพื่อลูกใช่ไหมไปทำผิดอะไรมา
ครับแล้วก็ง้อเมีย ไปเล้ามา
เราหรือใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเราที่มันเป็นที่เที่ยวผู้หญิงฮะครับ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปยืนข้างในก่อนก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวทุกท่านชมนะคะรถของคุณเก่งลายพราง
ได้เลยครับ อ่ะฮะ
สัญลักษณ์เลยค่ะเพราะว่านี่พรางจริงๆค่ะ
ใช่ครับพรางจริงๆครับ แต่ว่ารถลายพรางไม่เท่าไหร่นะวันนี้พี่เอ๋ใส่ชุดมาเป็น
นี่
ให้เข้ากับธีมรถด้วยนะเป็นลายพรางเหมือนกัน
ใช่พี่ รีบเปลี่ยนเสื้อเลยอ่ะ
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวชมรถกันแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะต้องมาบอกเลยนะคะว่าเราจะมาสัมภาษณ์คุณเก่งด้วยนะคะ
ได้ครับ ครับ ครับผม
น่ารัก
ครับ
แล้ว ให้อภัยแล้วใช่ไหมได้รถเนี่ย
ก็นิดนึงค่ะ
นิดเดียว
<laughs> ข้างในดีกว่าครับพี่ไปโอเค
ต้อง อ่ะโอเคอ่ะชมรถเลยค่ะเอารถลงเลย
คนเยอะมาก
สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทำเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
ใช่รับรองค่ะเซอร์ไพรส์ <laughs> เอาละค่ะเอารถลงมาในขณะที่เอารถลงเนาะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
<laughs> อ่าฮะ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ
ครับ ครับผม
คุณเก่งเนี่ย ก็ต้องพูดเลยเนาะ สักทั้งตัว
อ่าฮะ
เนาะ
ครับ
ถามหน่อย
ครับ
ไอ้ตรงนั้นสักไหมคะ
สักครับ
หูย <laughs> แล้วมันไม่เจ็บเหรอคะคุณเก่งเจ็บไหม
<laughs> เจ็บครับ เจ็บครับ
โอ้แล้วถ้าพี่จะขอดูได้ไหมอ่ะพี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมว่าต้องกลับใต้อีกครั้งนะพี่
อ๋อเหรอ ไม่ <laughs> เป็นไรพี่ดูน้องดูของน้องแล้วอย่างนี้ตอนสักเนี่ย
<laughs>
มันบวมไหม
บวมครับ
โอ้โห แค่นึกถึงก็
<laughs>
เอาละเราถอยรถกันเข้ามาก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาขอสัมภาษณ์นะคะความเป็นมาของคุณเก่งลายพรางด้วยนะคะ
ได้เลยฮะ อ่ะฮะ
ค่ะพอที่จะบอกในเรื่องของ
ได้ทุกเรื่องครับพี่ได้ทุกเรื่องเพราะว่าเราสักมาขนาดนี้เราไม่มีอะไรต้องปิดบังแล้วครับพี่ใช่ครับ
ได้ทุกเรื่องใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรต้องปิดบังแล้วเพราะว่ารอยสักมันบังไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับรอยสักมันบังไปหมด
<laughs> เอาละค่ะ
<laughs> ฝั่งไหนดีฮะเอาท้ายเข้าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวให้ ถอยเข้าน้องจอย แล้วทำไมคุณเก่งถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับ AEY Auto ของเราคะ
เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจอยเขาเนี่ยเขาติดตาม
ค่ะ
เพจของพี่อยู่
อ๋อค่ะ
ใช่
ถอยมาอีก
จอย จอยเขาติดตามเพจของพี่อยู่
ค่ะ
แล้วก็ เห็นพี่ๆในวงการบันเทิงนะครับหลายคนนะครับที่ไปเลือกซื้อที่ร้านคุณเอ๋ ก็เลยเลือกที่นี่เหมือนกันฮะ
อืมค่ะค่ะค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณมากแล้วไวไหมคะรถ
ถามว่าไวไหมก็ไวมากๆครับ
ค่ะ
ไวมากๆครับแต่คนที่ช้าคือผมฮะ
อ๋อ
เพราะเงินยังเก็บตังค์ไม่ครบ
<laughs> ไม่หรอกมีการถามบอกว่าถาม เซลล์ก็ถามว่าคุณเก่งตกลงจะรับรถวันไหน
คือจริงๆแล้วเนี่ย
จิ๊บ มาบอกมาเผาคุณเก่งก่อนแล้ว
คือจะบอก คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินน่ะครบแต่ว่าเงินเนี่ยอยู่ที่ภรรยาเพราะว่าผมไม่เป็นคนให้ภรรยาเก็บเงินหมดทีนี้ส่วนหนึ่งที่จ่ายคุณเอ๋ไปแล้วก็คือว่าเป็นเงินที่ผมเก็บไว้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซื้อเงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่เมียหมด
อ๋อ อ่าฮะ ดีมาก
เขาบอกว่าเชื่อเมียแล้วเจริญ
แล้วก็เลยหนีไปแล้ว <laughs>
ใช่แต่ต้อง
ควาดดีกว่า
จัดเลยไหม
พี่เอ๋ย้ำแน่นอนเดี๋ยวเขากลับใต้นะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามายืนกันหน้ารถนิดนึง
อ่ะฮะ
นะคะจิ๊บไปช่วยยกด้วย นะคะก็ สำหรับคุณเก่งเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของ เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าเมื่อก่อนก็เคยแบบ ไม่ดีมาแล้ววันนี้ก็กลับตัวกลับใจแล้ว
ใช่ฮะ <laughs> โอ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยฮะ
เซอร์ไพรส์ค่ะนี่นะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะอันนี้คือ
อ้าวคุณเก่งมอบให้ภรรยานะคะเพราะว่า
ครับขอบคุณครับ
หันนิดนึงค่ะ
เขาเรียกว่าทำความผิดเอาไว้เนาะทำความผิดเอาไว้กับ
อันนี้เป็นบัตรเป็น gift voucher ให้ไปเล้าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> มีตุ๊กตายางอยู่ในนี้
ใช่ฮะ เปิดได้เลยใช่ไหมครับ
เปิดได้เลยค่ะ
เปิดตรงไหน นี่ไง
ให้ภรรยาเปิดค่ะ
อ๋อ
แล้วดูค่ะคุณเก่งพาภรรยาดูนะคะกว่าจะมีวันนี้ช่างกล้องมาดูใกล้ๆ
โห
นะคะกว่าจะมีวันนี้หนู อะไร
โอ้โห สวยงามมากขอบคุณมากครับพี่เอ๋ครับ
ค่ะลองดูสิคะอันนี้นะคะ นะคะ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
อันนี้คือคำพูดของคุณเก่ง
กำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาที
ให้กับภรรยา ดูหน้าดูหน้า
น้ำตาจะไหลครับ
ดูหน้า
ต้องพบอะไร ฉันก็
นี่เคยรักกันเวลาทะเลาะกันเราก็ต้องกลับมาดูรูปเหล่านี้นะคะ ค่ะว่าเราเคยรักกันคุณเก่งในร้องนี่ฉันดีใจอะไร
ฉันดีใจที่มีเธอครับ เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
ไหนขอดูน้ำตาของลูกผู้ชายนะอุ้ยน้ำตาไหลจริงๆอ่ะนี่เราทำให้ภรรยาซึ้งนะคะค่ะ อันนี้น้ำตาที่ไหลนี่คือสำนึกผิดหรือว่ายังไงคะ
อยากไปอีกครั้งนึง
จักดี
เอาเก็บค่ะนี่มาดูกล้องมาซูมหน่อยค่ะมาซูมหน่อย
โอเคครับ
นะคะก็
คุณจิ๊บถ่ายคลิปไว้ให้ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคครับ
คือก็แค่จะบอกว่าคนเราถ้ารักกันเนาะถึงวันไหนที่แบบทะเลาะกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยให้ย้อนกลับไปมองวันเก่าๆนะคะ ความรักสวยงามเสมอนะคะ
นี่เรา
แต่ว่า
กำลังอยู่ในรายการฝันที่เป็นจริงพี่
<laughs> อย่าบ่อยนะ <laughs> อย่าบ่อยนะ
ฮะ
อย่าบ่อยนะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเก็บค่ะช่าง
ได้ครับขอบคุณครับ
ทีมงานนะคะอันนี้ก็ให้เขาเรียกว่าให้คุณเก่งง้อเมียเนาะเพิ่มเติมนะคะค่ะค่ะก็ <laughs> รู้สึกไงคะน้องจอย ไหนสัมภาษณ์หน่อยพอเจอแบบนี้รู้สึกยังไงไหนจอยเล่าให้ฟังหน่อย
จะร้องไห้
จะร้องไห้ <laughs> จะร้องไห้ที่แบบว่ามีสามีดีอย่างเงี้ยเหรอ เอาละค่ะก็ ซึ้งอึ้งแล้วก็บอกเลยนะคะ
ฝาถูกไหม
เรื่องเซอร์ไพรส์ไว้ใจเอ๋ค่ะน้องจอยเห็นมานานตามพี่เอ๋มานานแล้วใช่ไหม
ค่ะตามมานานแล้ว
แล้วเห็นพี่ไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าบ่อยไหม
หนูไม่ได้เห็นว่าไปเซอร์ไพรส์แต่ว่าหนูเห็นว่าแบบว่ามีรถหรูเยอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะนะคะ
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะหนูอะชอบ
ค่ะ
จริงหนูอะชอบรถ Porsche แล้วก็แบบว่า ชอบดูอะไรเงี้ย
อ่าฮะอธิบายเข้าใจไหม
แต่
เดี๋ยวอันนี้ผ่อนหมดแล้วเดี๋ยวปิดแล้วก็น่าจะเป้าหมายต่อไปน่าจะเป็น Porsche ที่ศูนย์พี่เอแล้วฮะ
ได้เลยได้เลย
Porsche สีฟ้า
ค่ะค่ะเป็นไงเมื่อกี้อุ้ยน้ำตายังไหลอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ซึ้งครับซึ้งซึ้งซึ้ง
ซึ้งซึ้งนะคะ
ผมเป็นคนที่ sensitive แบบว่าเรื่องอะไรอะไรเงี้ยนี่หน่อยไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนที่เมียหนีไปก็ร้องไห้อยู่
<coughs> โอ้ย
อ๋อของเล่น
ของร่วงเลย
มีเอาของเล่นมาให้หลานด้วยนะคะก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพี่เอกเชื่อว่า
ครับ อ่ะฮะ
ประวัติของคุณเก่งลายพรางเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นคติที่สามารถที่จะสอนให้หลายๆคนนะคะ เขาเรียกว่า ต่อสู้ชีวิตจนมามีวันนี้เพราะคุณเก่งเองเนี่ยก็เคยผิดพลาด
ครับ ครับ อ่ะฮะ
นะคะผิดพลาดมา
อ่ะฮะ
ครั้งหนึ่งอย่างที่เป็นข่าวหลายๆคนก็เคยได้ยินมาแล้วค่ะคุณเก่งพอจะบอกว่าวันนั้นเป็นยังไงแล้ววันนี้เป็นยังไงสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
อ่ะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเก่าๆหรือว่าเรื่องในอดีตที่มันผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่อยากจะไปเล่าแล้วก็ไปรื้อฟื้นอะไรกลับมาแล้วก็ไม่อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องข้างในเรือนจำนะแต่ว่า
อ่ะฮะ เราไม่ต้องพูดในนั้น
ใช่ฮะสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกให้กับน้องๆแล้วก็เยาวชนที่กำลังจะโตแล้วก็ที่กำลังจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้เลยคือเราจะต้องรู้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในวัยอะไรถ้าเราอยู่ในวัยเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนถ้าเราอยู่ในวัยทำงานเราต้องตั้งใจทำงานแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่เพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่า 99.99% พ่อแม่เราไม่เคยสอนให้ลูกเราไปปล้นสอนให้ลูกเราไปฆ่าสอนให้ลูกเราเป็นคนไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่พ่อแม่สอนสิ่งที่พ่อแม่ตักเตือนทุกสิ่งทุกอย่างจงจดจำไว้แล้วก็ฟังไว้วันข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นคนที่ดีได้แล้วก็เป็นคนที่เจริญเติบโตเร็วเป็นคนที่รวยได้เร็วแล้วก็ไปก่อนคนอื่นเพราะว่าเราเชื่อฟังคำพ่อแม่
อือฮึ อือฮึ
สิ่งไหนที่เพื่อนๆพาไปไอ้สิ่งที่ดีก็จดจำไว้แต่ถ้าตรงไหนที่มันไม่ดีเราไปอาจจะไปแค่ครั้งเดียวแล้วก็เฮ้ยตรงนี้มันไม่ดีเราต้องก้าวออกมาไม่ใช่ว่าเพื่อพาไปทำในทิศทางที่มันไม่ดีแล้วเราก็ไปตามเพื่อนไปยาวเลยทีนี้ก็ทำให้เตลิดอาจจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ข้างใน
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ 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 อืม
การที่เราเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายนะครับแต่ว่ามันเสียเวลาตรงที่เราเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปทำอะไรที่มันดีกว่านี้ได้ดีกว่าเดิม
ค่ะ
อ่ะฮะ
เอาเป็นว่านะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่า
ครับ
คนเราเนี่ย มันต้องมีผิดพลาดมาบ้าง
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าพอผิดพลาดปุ๊บรู้จักปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วก็เดินหน้าสู้ต่อไปโดยที่ไม่ได้กลับไปในสิ่งที่ผิดพลาดเดิมนะคะมันจะทำให้ทุกคนเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่ต้องขอขอบคุณก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณคนที่อยู่รอบข้างทุกคนที่คอยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทุกครั้งเวลาทำเพลงออกมาทุกครั้งที่มีการแสดงทุกครั้งที่ ทำอะไรทำคลิปทำอะไรไปก็มีคนติดตามผมถึงได้มีวันนี้ถ้าไม่มีคนติดตามถ้าไม่มีคนเข้ามาดูคลิปไม่มีคนที่ติดตามผลงานของเราอยู่เราก็ไม่มีเงินที่จะมาซื้อบ้านไม่มีเงินที่จะมาซื้อรถไม่มีภาระที่ต้องมาผ่อนทุกวันนี้ครับต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
FC ทุกคนด้วยที่เฝ้าติดตามกันอยู่แบบนี้ฮะ
ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณเก่งด้วยนะคะที่มาสร้าง
ครับใช่ครับ ครับ
แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะก็
อ่าฮะ ครับ
ผิดพลาดได้นะคะแต่อย่าไปทำซ้ำนะคะเดินหน้าต่อนะคะ
ครับ ครับ
เลือกสิ่งที่ดีนะคะก็ชีวิตดีๆก็จะต้องเป็นของคุณนะคะแล้วจะไปเล้าอีกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ฮะ
<laughs> ฟ้องพี่เลยนะถ้าไปอีกฟ้องพี่เลยนะ
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับค่ะเดี๋ยวเชิญคุณเก่งกับน้องจอยข้างนี้เลยนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ ได้ครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณเก่งนะคะและน้องจอยเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถนะคะ
ครับ ครับ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
แล้วก็รถคันนี้เนี่ย เนี่ยคุณเก่งรู้ไหมอะไร
อ่ะฮะ อันนี้คือใบอะไรคือกระดาษสีขาวใช่ไหมฮะ
คือใบสมอ.นะคะที่บอกเลยว่าเป็น
แล้ว อ่ะฮะ สมอคืออะไรครับคุณเอ๋ช่วยอธิบาย
นะคะ สมอ.นะคะก็คือสำนักงาน มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะที่รถทุกคันเวลานำเข้ามาเนี่ยจะต้องส่งไปทำใบสมอ.ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วถึงจะเอารถออกมาได้นะคะอันนี้เป็นตัวยืนยันว่า
อ่ะฮะ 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 อ่ะฮะ
รถของเรานะคะก็ทำถูกต้องนะคะซื้อไปสบายใจนะคะให้ติดไว้ในรถเลยเวลาซื้อรถนะคะ
อ่ะฮะ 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 ครับ
ตอนนี้ต้องพูดเลยนะคะซื้อรถเอาผ่านนะคะ แนะนำลองถามถึงสมอ.นะคะว่ามีมาพร้อมกับตัวรถเลยไหมแล้วท่านจะอุ่นใจใช้รถอย่างสบายใจนั่นเองค่ะนะคะค่ะค่ะ
ครับ อ่ะฮะ ครับ ครับ ครับ
เป็นไงซื้อรถกับพี่เอ๋วันนี้
สบายใจครับ
ตั้งแต่วันที่ไปส่งไปจองกัน นะคะ
สบายใจครับดูแลเป็นกันเองแล้วก็ คือเป็นกันเองอะฮะสบายใจได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เก็บให้ค่ะ ค่ะแล้วน้องจอยติดตามพี่เอ๋มาจนกระทั่งมาเจอพี่เอ๋แล้วเป็นไงติงตองไหมแม่ค้าคนนี้ติงตองไหม
น่ารัก
ค่ะหนูยังไม่หายซึ้งอีกเหรอกับลูกโป่งเมื่อกี้หนูหายซึ้งยัง <laughs> ค่ะค่ะนะคะก็คุณเก่งพอแนะนำเพื่อนๆได้ไหมคะว่า แนะนำว่าควรจะมาซื้อกับ AEY ยังไงสำหรับเรื่องการบริการหรือว่าต่างๆตั้งแต่เรา ดูแลกันมา
ได้ครับแล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ รถยนต์ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือว่าเป็น Porsche เป็น Max Lauren หรือว่าเป็นรถหรูอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไปหาตรงอื่นแล้วหาไม่ได้หรือว่าคุณหาตรงอื่นแล้วหาได้แต่ผมคิดได้เลยไอ้ผมบอกได้เลยครับผมว่าคุณเอ๋เนี่ยร้านคุณเอ๋เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการบริการแล้วก็การดูแลลูกค้าแล้วก็การพูดคุยพนักงานที่ศูนย์ก็น่ารักทุกคนเลยนะครับมีการแบบว่ามาตามมีการแบบว่าคือบางทีแล้วอ่ะเราซื้อรถที่อื่นบางทีอาจจะดูช้าบางทีต้องรอรถเป็นเดือนแต่ว่าที่คุณเอ๋เนี่ยพร้อมที่จะมีรถให้เลยแล้วก็บริการดีมากๆใช่ฮะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าณตอนนี้นะคะรถเนี่ยโรงงานญี่ปุ่นก็ยังปิดอยู่ไม่มีกำหนดเปิดเลยนะคะแต่ว่าเราก็ยังพอมีรถประมูลเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับราคาเนี่ยคุยได้คือได้ก็คือได้เราขอมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอมาก็จัดให้ครับ
นะคะตอนนี้จัดรายการนะคะอยู่เพียงแค่20คันเท่านั้นนะคะเพราะว่าจัดรายการช่วงใกล้ปีใหม่
อ่าฮะ ครับ
นะคะหมดรถนี้ไปก็อาจจะไปเจอพวกรถที่ อะไหล่
อ่าฮะ
ไม่ใช่อะไหล่ปีนี้
อ่าฮะ
นะคะเพราะว่าตอนนี้รถมันขาดและอะไหล่มันขาดเขาก็เลยจะไปเอาอะไหล่ตัวปีเก่าๆมาใส่ละนะคะตอนนี้
อ่าฮะ แล้วเขาพูดกันจริงไหมฮะว่ารถใหม่ Alphard ปีหน้าเดือนพฤษภาจะมาจริงไหมฮะ
ไม่มาค่ะแต่รูปได้เห็นแน่นอนนะคะก็คือ
ไม่มา <laughs> แต่รูปได้เห็น
ใช่คืออย่างนี้ค่ะตัวโฉมใหม่จะออกแล้วเร็วๆนี้นะคะกลางปีคือตอนนี้ที่มีรูปในเว็บไซต์เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันยังเป็นรถที่ไม่สมบูรณ์แบบ
อ๋อ
นะคะเป็นรถที่ เป็นรถที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบ
อ่าฮะ
แต่ว่าจะมีนะคะก็คือกลางปีหน้านะคะเดี๋ยวโตโยต้าเขาจะประกาศรูปของตัว
ครับ
Alphard โฉมใหม่ออกมา
อ๋อ
แล้วเริ่มผลิตกันนู่นปลายปีหน้า
โอ้โห
แล้วเข้ามาเมืองไทยประมาณกลางปีหน้าก
โอ้โห
ลางปี 67อีก2ปีละไหม
My God
นะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ราคาคาดว่าประมาณ5ล้านขึ้นลง
5 ล้านเลยฮะ
ใช่ค่ะใช่นะคะเพราะรถใหม่ๆก็ต้องบอกเลยนะคะว่า รถที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าพรีเมียมด้วยอะไรด้วยนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าโลกเปลี่ยนคุณเก่งเห็นไหมว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยน
ใช่ครับ
นะคะก็โลกเปลี่ยน
สังเกตง่ายๆเลยจากอากาศแค่นี้พอแล้วฮะ
ใช่
แล้วก็ประเทศไทยตอนนี้น้ำจะท่วมยังไม่รู้เมื่อไหร่เลยฮะ
นะคะโรคภัย ใช่วันนี้ถ้าเรามีความพร้อมใช้ชีวิตเราให้มีความสุขกัน
อ่าฮะ ใช่ถูกครับถูกครับ
ใช่ไหม ไม่ต้องไปรอค่ะรอก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นยังไง
ครับ ก็ดูอย่างผมนี่ครับเนี่ยรถคันเก่ายังผ่อนไม่หมดเลยเอาคันใหม่ไหม
ใช่ <laughs> เขาเรียกว่าซื้อความสุขให้กับตัวเอ๊ะไม่ใช่สิซื้อรถง้อเมีย
<laughs> ใช่ครับ ใช่
จ้า น้องจอยน่ารักมากสวยมากนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณคุณเก่งนะคะขอบคุณน้องจอยเดี๋ยวเราพาชมรถกันนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะเดี๋ยวคุณเก่งจะต้องไปถ่ายทำรายการอยู่
อ่าฮะ ครับ ครับ ได้ครับ ใช่ครับไปถ่ายวันนี้ไปถ่ายหนังครับ
ค่ะหนังเรื่องอะไรคะ
ถ่ายหนังฝรั่งครับที่มีนบุรีครับ
หนังฝรั่ง
ใช่ครับหนังฝรั่งครับ
มีไอ้นี่ไหมพริกกับเกลือ
อันนั้น <laughs> อันนั้นฝรั่งกินครับ
พี่เอกก็ชอบแย่เนาะ เอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราให้คุณจิ๊บพาชมนะคะก็สนใจรถก็ทักมานะคะอันนี้ก็คุณเก่งก็ช่วยการันตีให้เราอีกหนึ่งคนนะคะว่า
<laughs> อ่าฮะ ครับ รถที่นี่ดีมากๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าการบริการแล้วก็การดูแล
ไหนถอดแว่นหน่อยสิถอดแว่นหน่อย
ไม่ต้องกลัวนะครับว่าการดูแลแล้วก็การบริการที่เนี่ยจะ ช้าหรือว่าจะไม่ดีนะครับพนักงานที่นี่ก็น่ารักทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องราคาเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าทุกคนเนี่ยต้องคำนึงถึงราคาแน่นอนผมเนี่ยเทียบกับหลายๆศูนย์แล้วก็เทียบกับหลายๆที่นะครับว่าราคาที่ไหนเนี่ยราคาดีที่สุดเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นรุ่นเดียวกันเป็นปีเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องคำนึงถึงราคาว่าคุณได้ราคาตรงไหนที่ลดแล้วเหลือน้อยที่สุดแล้วคุณก็เลือกที่นั่นแล้วผมก็ตัดสินใจเลือกที่ศูนย์พี่เอครับ
ค่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยบางที่เปิดกัน429รถไม่มีก็มีนะคะตอนนี้นะคะจัดรายการเหลืออยู่ที่409แถมประกันภัยฟรี1ปีแค่ 20คันเท่านั้นนะคะ
อ่ะฮะ สุดยอดครับ ครับ
ไอ้นี่ยังไง
อะไรฮะ
ไอ้เส้นตรงตาเนี่ย มาดูดิมาดูดิดู หล่อ
โจ๊กเกอร์เหรอ
เอาละค่ะแซวเล่นเนาะน้องค่ะแซวเล่นน่ารักมากยังไงขอบคุณคุณเก่งนะคะที่มาทำให้เราเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะน้องจอยด้วยนะคะ
<laughs> ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
ถ้าไปเล่าอีกทำไง
<laughs>
ทำไง ทำไง
Porsche ครับรอบหน้าน่าจะเป็น Porsche
ก็ต้องซื้อ Porsche ง้อแล้วนะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะถ้างั้นคุณจิ๊บพาชมรถหน่อยเพราะว่าคันนี้ wrap สติกเกอร์มานะคะเป็น wrap แบบว่า
รับที่ศูนย์เลย
ใช่เป็น wrap เก่งลายพรางเลย
ใช่ครับ
นะคะเป็น wrap ของลายคุณเก่งเลยนี่คุณเอกก็ wrap มาเหมือนกันคุณเอกไม่มีสักนะคะแต่คุณเอกก็เลยใส่แบบนิดนึงอันนี้เขาเรียกว่าคนมีศักดิ์ศรี
อ่าฮะ
นะคะ คุณจิ๊บโชว์ศักดิ์ตัวเองหน่อยสิ
ค่ะไม่มี
เอาละค่ะ
ค่ะคันนี้นะคะเป็น Alphard SC นะคะ 2022 ค่ะ คันนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะคะ 2,500 ซีซี 182 แรงม้าค่ะ คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมในเรื่องของตัวชุดแต่ง Modellista มารอบคันนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะจะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ค่ะ
real time อยู่ไหน real time
เดี๋ยวจะให้ดูตัว
ไม่ real time อยู่ของใครครับพี่
ไฟด้านข้าง
เดี๋ยวพี่เปิดให้
คนดูเยอะไหม
เฟซบุ๊กคนดูม
ด้านัข้างค่ะ
นปิดกั้นไง
เห็นไหมคะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ
เบนเฟซบุ๊ก
ลองทักกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ
คนดูเท่าไหร่ เนี่ยมันปิดกั้นคนไม่เห็นจริง
แล้วก็ด้านในค่ะ ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้ก็อย่างที่บอกว่าออปชั่นครบนะคะ ก็จะมีตัวสลูป
ดู
ด้วยค่ะ
คนดูมากสุดเท่าไหร่
แล้วก็เบาะหนังเป็น
โอ้เยอะอยู่
อ๋อ
มิกกี้เมาส์ค่ะ
เยอะอยู่เยอะอยู่พี่ เกือบ700หนูแชร์ไปแล้วฮะ
อย่างที่คุณเอ๋แจ้งไปนะคะแคมเปญของเราจัดเพียง
ก็วันนั้นที่เก่งไปที่พี่เอารูปลงขอบคุณน่ะ
โอ้ผมเห็นคนดู
20คันเท่านั้นนะ
คนไลค์เยอะ
เยอะ
คะและที่
มากเลย
ใช่คน
สำคัญ
นะเห็นไหม
ไลค์เยอะมาก
โชว์รูมเรามีใบสมอ
ไม่ได้กดโฆษณาไม่ได้อะไรเลยนะ
ใช่
ถูกต้องนะคะ
ก็
คนไลค์เยอะมาก
ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะคะ
FC เก่งเยอะ
ที่เบอร์โทร 025874666ค่ะ
มีคนส่งมาให้ผมดูประมาณ3คนบอกเฮ้ยออกรถใหม่แล้วเหรอ
แล้วก็ 0866681999 นะ
ผมไม่ได้บอกใครไงบอกออกรถใหม่แล้วเหรอ
อ๋อเนี่ยเมื่อก่อนตอนเมื่อกี้อะมีคนดู 77คนเอง
คะ โชว์รูมเรามี 2 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่มีนบุรีนะคะใกล้ๆแยกมีนนะคะ
ตอน แรกอะ
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่สาขาโคราชค่ะ
ฮะ เธอเข้าไปแชร์ไหม
ถนนมิตรภาพนะคะ เยื้องๆเดอะมอลล์โคราชเลยค่ะ
เมื่อกี้คนดู17
ค่ะ เป็นไง <coughs> โดนเซอร์ไพรส์เอาละค่ะถ้างั้นเราลากันเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะท่านใดสนใจนะคะ บอกเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วเนาะ
บอกแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ สวยมากอ่ะอยากให้ชมน้องจอยอ่ะคุณเก่งอ่ะเดี๋ยว ไม่ได้ อ่ะง้อเมียให้ดู ง้อเมียให้ท่านผู้ชมดู อ่ะง้อเมียแล้วคุกเข่าขอแต่งงาน
22เชิญพี่เอ๋ด้วยนะครับ
โอเควัน
22 22พฤศจิกครับ 22 ใช่ครับ
จริงเหรอแต่งจริงเหรอ
ใช่ครับแต่งที่เบเนดิกครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวไป ดีใจด้วยดีใจที่มีส่วนร่วมนะคะ
เน
ไอ้
ย
เขิน
โอ้
พี่เขินขอบ้างดิพี่เขิน
ย
เอาละค่ะเราลากันเท่านี้ก่อน
ครับสวัสดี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 ครับ
นะขอบคุณคุณเก่งขอบคุณน้องจอยค่ะขอบคุณท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่